ค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย โพนี่ เย้ วันนี้มากินขนมจีนนะคะ พี่น้องป้องปาย กินกะสิมีความกินยากๆ นะพี่น้อง ลูกยากลูก เพิ่นก็จะอยากกินนำได้บัดนี้ เออ <laughs> เพิ่นก็เว้าเลียนแบบอยู่เด้ เปิดกล้องปุ๊บเพิ่นก็สิว่าใหญ่ๆ <laughs> แซ่บอยู่บัดนี้ เผ็ดเด้บัดนี้ เผ็ด นั่น ว่าแล้ว <laughs> ก็สิกินลำบากกันนะคะ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะพี่น้อง ยุ่งยาก โอ้ เผ็ดอยู่ได้ล่ะ แต่แซ่บนะ มาติ่มทำ ทิ่มตาแม่เท่านั้นมัน อ๋อ แป๊บนึงนะคะพี่น้อง กว่าสิได้กินก็ยาก ไอชาก็จะยุ่งนะคะพี่น้อง เพราะว่าพ่อไม่สบายนะคะพี่น้อง ตอนนี้มันก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนะจ๊ะพี่น้อง อาจจะมีเสียงพัดลมรบกวนนะ ร้อนมากที่ไทยพี่น้อง ร้อนร้อน แป๊บนึง เนาะ เพิ่นว่าของเพิ่น <laughs> เพิ่นเห็นยายเก็บอันนี้แล้วเพิ่นเลยว่าของเพิ่น
เดี๋ยวมันไม่อร่อย ยายจะเก็บใส่ถุงไว้ ขาไปหนึ่งสองขา อุ่นเท่านั้น
อุ่น
เอาไปเวฟมันก็ได้ เอาตู้เวฟ
เวฟจะเฮ็ดบ่เป็นนะ
เสียบไฟขึ้นมันก็กดปุ่มมัน ตัวมันไม่ไฟ
โอ้ เผ็ดอยู่ได้ล่ะ
เอาไว้ก่อน กินหลายเด้อ กินหลาย เอายังบ่แน่นี่ นึกว่าบ่ยัง
มันกินอยู่หน่อยนึง
เอาไปทอดไก่
กินกับทอด กินกับย่าง อ๋อ มื้อนี้ฮ้อนเอาแฮงเด้ น้ำคราวเดียวเฮาออกมาจากตู้เย็นเนาะ เย็น อันนี้ละบัดนี้ บ่เย็นละ
คราวเดียวได้
ขนมจีนจ้ะพี่น้องมาเด้อ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าเนาะ ฮ้องอะไร น้ำยาป่า น้ำยาหยัง มันก็สิเผ็ดนำเครื่องสมุนไพรแหละเนาะ รสชาติเผ็ดนะ มันออกสมุนไพร เครื่องนำเครื่องพวกสมุนไพร
ขิง กระชายนะ มันก็มีรสเผ็ด
ช่วงนี้สิรับแขกหลายพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องมา พ่อไม่สบายนะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ทักทายกันแป๊บเดียว ยินเสียงรถบ่ แขกมาอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย